สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับ มากับช่องจับตะหลิวปิวว่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่วงพาไปกินนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่จังหวัดอยุธยากันนะครับ ไปดูว่า จะชามยักษ์แค่ไหนนะครับ เราจะลองไปชิมลองไป ลิ้มรสชาติกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับ วิวสวยมากนะครับ ติดแม่น้ำติดวัดนะครับ ตรงข้าม บรรยากาศนะครับ เป็นห้อยขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเมนูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี้ก็เป็นเมนูนะครับของทางร้านนะครับ เราจัดชามยักษ์นะครับ อันนี้เป็นเมนูที่เราจะต้องติ๊กนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปนะครับ ส้มตำนะครับยำลูกชิ้นข้าวกระเพราก็มีนะครับ ต้มแซ่บก็มีนะครับ นะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆก็มีนะครับ แต่วันนี้เรามาลองก๋วยเตี๋ยวกันครับ มาแล้วนะครับ อาวุธเรา โอ้โห
ไม้กองครับผม
<laughs> มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์โอ้โหท่านผู้ชมดูครับ
นุ่นอกดิ
เทียบกับมือนะครับ <laughs> โอ้โห ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะครับ ไข่ โอ้โหท่านผู้ชมจะกินหมดไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเราจะกินหมดกันไหมแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรามากันสี่คนนะครับ ลองดูนะครับ จะหมดหรือไม่หมด กับก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ ตอนนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ไม่ใช่ใกล้หมดนะครับ ใกล้อิ่มแล้วนะครับ นี่สำหรับ จับตะหลิวปิวว่อนเรา กดเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วนะครับ แต่ดูหน้าของแต่ละคนนะครับ จะจะไม่จะไม่ไหวแล้วนะครับ เราจะสู้ต่อไปนะครับ ว่าไหวไม่ไหวเราลองมาดูตอนสุดท้ายนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ ไม่หมดนะครับ จากชามเบลเลอร์เทอร์นะครับ
นุ่นเข้ายัง
เหลือเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็น ไปกินที่บ้านได้นะครับ ร้านเขารับห่อด้วยนะครับ ก็ลองมาชิมลองมาทานกันดูนะครับ ร้านนี้ร้านห้อยขาอยุธยาก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ นะครับ สำหรับวันนี้ช่องพาไปมั่วต้องขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ